กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยกับช่อง Practice World Studio วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับตำนานฆาตกรต่อเนื่อง คู่หูนักล่าศพแห่งเอดินเบิร์ก ความยากจน ความโลภ ความแค้น สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นต้นเหตุของการก่อคดีอาชญากรรมและคดีฆาตกรรมได้ แต่ที่ดูจะขัดแย้งที่สุดก็คือ การฆาตกรรมเพื่อนำไปสู่ความรู้ทางการแพทย์ ไม่น่าเชื่อว่าความอยากรู้อยากเห็นทางด้านวิทยาศาสตร์สำหรับการนำมาช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง จะกลายมาเป็นช่องทางแห่งการก่อเหตุสังหารผู้บริสุทธิ์ได้อย่างมากมายเช่นนี้ แม้ว่าจะดูน่าเหลือเชื่อ แต่มันก็เคยได้เกิดขึ้นจริงมาแล้วในช่วงราวศตวรรษที่ สิบเก้า ณ ดินแดนแห่งสหราชอาณาจักร ยุคสมัยก่อนปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง การศึกษาเกี่ยวกับความรู้ทางด้านกายวิภาคของมนุษย์นั้น ยังเป็นเรื่องที่มีความยากลำบากมาก เนื่องจากการเรียนรู้ร่างกายของมนุษย์ให้ลึกซึ้งถ่องแท้ที่สุดนั้น จำเป็นต้องมีศพหรืออาจารย์ใหญ่เพื่อใช้ในการศึกษาทดลอง แต่เพราะในยุคอดีต กฎหมายแห่งสหราชอาณาจักร อนุญาตให้ใช้ร่างกายของศพที่เสียชีวิตจากโทษประหารเท่านั้น จึงทำให้จำนวนของศพนักโทษมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย หมอ และนักศึกษาแพทย์ แต่ด้วยความกระหายใคร่รู้ และมีการแข่งขันทางด้านความก้าวหน้าทางด้านวิชาการกันตามยุคสมัย ก็ทำให้มีหมอหรือนักศึกษาแพทย์บางคนถึงกับต้องยอมแอบลักลอบไปขุดร่างของผู้ตายขึ้นมาจากหลุมศพ และนำกลับมาทำการวิจัยต่อไป ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว การกระทำเช่นนี้ถือว่าเป็นความผิดต่อกฎหมายของบ้านเมือง เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่หากสิ่งใดที่มีความต้องการเพิ่มมากขึ้น แต่สิ่งนั้นขาดแคลนหรือหายาก ราคาก็ย่อมจะสูงตามไปด้วย อาชีพการขุดศพไปขาย หรือนักล่าศพจึงได้เกิดขึ้นมาและกลายเป็นอาชีพผิดกฎหมายที่สามารถสร้างรายได้ได้สูงมาก โดยพวกนักล่าศพจะพยายามสืบหาหลุมศพที่เพิ่งมีการฝังใหม่ๆ และแอบลักลอบเข้าไปขุดขโมยศพเพื่อนำมาขายต่อให้แก่เหล่าหมอและนักศึกษาแพทย์ โดยแต่ละศพอาจจะมีราคามากกว่า สี่ถึงเจ็ด ปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงมากในสมัยนั้น และเพราะราคาซื้อขายที่ช่างสูงเย้ายวนใจพวกหัวขโมยผู้หิวเงินนี่เอง จึงทำให้หลายๆศพที่เพิ่งถูกฝังได้ไม่นาน ถึงกับจะต้องมีญาติๆคอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานอนเฝ้าสุสานกันเลยทีเดียว โดยที่พวกเขาต้องคอยเฝ้าสุสานเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อให้แน่ใจว่าศพของผู้เสียชีวิตจะเน่าเปื่อยจนไม่สามารถที่จะนำไปใช้การอะไรได้อีกแล้ว ธุรกิจขุดศพขึ้นมาขาย กลายเป็นธุรกิจที่เฟื่องฟู เพราะทำเงินได้ง่ายและไวมาก เนื่องจากทางผู้ซื้อซึ่งโดยปกติก็จะเป็นนักศึกษาแพทย์ พวกเขาจะไม่สนใจถึงแหล่งที่มาของศพอยู่แล้วว่าจะเป็นศพของใคร และผู้ขายนำศพเหล่านี้มาได้อย่างไร เหตุเพราะการติดต่อซื้อขายศพเช่นนี้นั้นผิดต่อกฎหมาย แต่อย่างไรก็ตาม สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ยินยอมที่จะจ่ายเงิน เพื่อที่จะซื้อศพกันได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องลังเล เมื่อผู้ซื้อไม่สนใจถึงแหล่งที่มาว่าศพจะได้มาด้วยวิธีใด อีกทั้งราคาที่ซื้อขายกันในตลาดมืดนั้นก็สูงมาก และพวกญาติๆของผู้เสียชีวิตเองก็เริ่มมีความระแวดระวัง คอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเฝ้าหลุมศพกันมากขึ้น นั่นจึงทำให้ชายสองคนที่มีชื่อว่า วิลเลียมแฮร์และวิลเลียมเบิร์ก เกิดความคิดชั่วร้ายที่จะหาเงินเข้ากระเป๋าได้อย่างง่ายดาย โดยที่พวกเขาไม่ต้องไปขโมยศพเหมือนกับโจรรายอื่นๆ จากจิตสำนึกสุดชั่วร้ายที่ว่าในการขโมยศพด้วยการลักลอบขุดศพนั้นมันยากนัก ถ้าอย่างนั้นการฆ่าคนให้เป็นศพเสียเองแล้วนำไปขายในราคาสูงๆย่อมเป็นวิธีที่ง่ายยิ่งกว่า แล้วความคิดอันชั่วร้ายนี้ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความคิดอีกต่อไป เพราะพวกเขาได้ลงมือฆ่าคนเพื่อนำเอาศพอันสดใหม่กว่าใครๆไปขายต่อในราคาที่สูงมาก จากศพแรกที่ขายทำเงินเข้ากระเป๋าได้อย่างง่ายดาย จึงทำให้เกิดการฆ่าเหยื่อรายที่สอง สาม สี่ และห้าตามมา จนกระทั่งพวกเขาได้ใจและได้ทำการสังหารคนเพื่อนำศพไปขายต่ออีกหลายต่อหลายครั้ง ผู้บริสุทธิ์ที่มีชีวิตอยู่ดีๆ โดยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ใดๆ ต้องมาตายกลายมาเป็นศพ เพราะฆาตกรสองคนนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รายแล้วรายเล่า ในที่สุดแล้วก็ส่งผลให้พวกฆาตกรอย่างวิลเลียมแฮร์และวิลเลียมเบิร์กได้รับสมญานามว่าเป็นนักล่าศพแห่งเอดินเบิร์ก วิลเลียมแฮร์และวิลเลียมเบิร์กไม่ใช่เพียงพวกโจรขโมยศพธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป แต่พวกเขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่ออกอาละวาดอยู่ในเอดินเบิร์ก สกอตแลนด์ ในดินแดนแห่งสหราชอาณาจักร ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อย ยี่สิบแปด แฮร์และเบิร์กได้ทำการสังหารเหยื่อไปมากถึง สิบเจ็ด ราย โดยจะเลือกแค่เหยื่อที่ดูเป็นคนอ่อนแอ หรือคนชราที่ไม่มีทางสู้ โดยเฉพาะกลุ่มคนไร้บ้านและไม่มีญาติพี่น้อง หลังการฆ่าเหยื่อ แฮร์และเบิร์กมักจะนำศพไปขายที่มหาวิทยาลัยเอดินเบิร์ก เพราะรู้ดีว่าที่นั่นมีลูกค้าที่พร้อมจะซื้อศพ เพื่อที่จะนำไปชำแหละสำหรับการศึกษาวิจัยรออยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้ารายสำคัญของพวกเขาก็คือ หมอโรเบิร์ต น็อก ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่พร้อมจะจ่ายเงินก้อนโต เพื่อแลกกับศพมนุษย์ที่หามาได้ นอกจากนี้แล้วทั้งแฮร์และเบิร์กก็ยังได้รับการสนับสนุนให้ดำเนินธุรกิจชั่วร้ายเช่นนี้ต่อไปจากหญิงสาวสองคนคือ มาร์กาเร็ตและเฮเลน ซึ่งมาร์กาเร็ตก็คือภรรยาของแฮร์ ส่วนเฮเลนคือภรรยาของเบิร์กนั่นเอง วิลเลียมเบิร์กเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ที่เอนี่ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสตาร์เคนทางตะวันตกสุดของมณฑลทีโลนที่ไอซ์แลนด์เหนือแห่งสหราชอาณาจักร เบิร์กผ่านการทำงานมาแล้วหลายอาชีพ ตั้งแต่เป็นคนรับใช้ของเจ้าหน้าที่ในโดนาเกาไปจนถึงการทำการค้าขาย และยังได้เคยเข้าร่วมเป็นทหารกองหนุน ก่อนที่จะย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ที่สกอตแลนด์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด เบิร์กได้ประกอบอาชีพเป็นคนงานขุดคลอง จนกระทั่งได้มาพบรักและแต่งงานอยู่กินกับแมคโดเกลเฮเลน กรรมกรหญิงที่เคยผ่านสารพัดอาชีพมาแล้วมากมายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นหญิงทอผ้า ช่างปะรองเท้า หรือคนงานผลิตขนมปัง ส่วนวิลเลียมแฮร์ ประวัติของเขาค่อนข้างจะคลุมเครือกว่าเบิร์ก ซึ่งบ้างก็ระบุว่าเขาเกิดปีเดียวกันกับเพื่อนฆาตกรคู่หูในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง หรือบ้างก็ว่าเขาเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ส่วนถิ่นฐานบ้านเกิดนั้นอาจจะเป็นบริเวณใกล้ๆกับไพรส์ปาร์ค หรือเคอรี่ บริเวณไอซ์แลนด์เหนือแห่งสหราชอาณาจักร ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเกิดของเบิร์กนะ วิลเลียมแฮร์ได้อพยพถิ่นฐานจากไอซ์แลนด์เหนือมาอาศัยอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งในสกอตแลนด์ ก่อนที่ต่อมาจะย้ายมาอยู่ที่เอดินเบิร์ก และที่เอดินเบิร์ก แฮร์ก็ได้รู้จักกับชายคนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าโลกัว ซึ่งโลกัวคนนี้เขาเป็นเจ้าของกิจการบ้านพักให้เช่าในเวสต์พอร์ จนกระทั่งเมื่อโลกัวได้เสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก แฮร์ก็ได้แต่งงานกับมาร์กาเร็ตผู้เป็นภรรยาม่ายของโลกัว และนั่นจึงทำให้แฮร์ได้กลายมาเป็นเจ้าของกิจการบ้านพักให้เช่าคนใหม่แทนที่โลกัว อดีตสามีผู้ล่วงลับของมาร์กาเร็ต ต่อมาในปี หนึ่งพันแป ร้อยสามสิบแปด ช่วงฤดูใบไม้ร่วง ดวงชะตาแห่งปีศาจฆาตกรก็อาจจะชักนำให้แฮร์และเบิร์กได้มาพบกัน เมื่อวันหนึ่งเบิร์กและเฮเลนได้ย้ายเข้ามาเช่าบ้านพักของแฮร์ ทำให้เขาทั้งคู่ได้ทำความรู้จักและสนิทสนมกัน จนได้กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันในเวลาต่อมา จุดเริ่มต้นของการเริ่มเป็นคู่หูฆาตกรต่อเนื่องที่มีผลมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้ารุ่งขึ้นวันหนึ่ง เมื่อแฮร์และเบิร์กพบว่าชายชราผู้ที่มีรายได้ยังชีพจากการรับเบี้ยบำนาญของทางกองทัพเกิดเสียชีวิตอย่างกระทันหันอยู่บนเตียงนอนของเขา โดยก่อนตายชายชราผู้นี้ได้ติดหนี้แฮร์อยู่ถึงสี่ปอนด์ นั่นจึงทำให้เขาโกรธมากจนถึงขนาดที่ว่าแฮร์ไม่คิดที่จะเอาศพของชายชราผู้นั้นไปประกอบพิธีทางศาสนา อีกทั้งแฮร์และเบิร์กต่างก็เคยได้ยินข่าวลือมาบ้างว่าที่มหาวิทยาลัยเอดินเบิร์กมีผู้ที่พร้อมจะจ่ายเงินเป็นจำนวนมากเพื่อแลกกับการได้ศพของผู้เสียชีวิตมาเพื่อทำการชำแหละสำหรับการศึกษาวิจัย ดังนั้นพวกเขาทั้งสองคนจึงได้นำศพของชายชราไปเสนอขาย และการซื้อขายศพในครั้งนั้นก็เป็นการซื้อขายที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและง่ายดายกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้มาก ลูกค้ารายแรกที่ซื้อศพของชายชราไปก็คือ ดอกเตอร์โรเบิร์ต น็อกซ์ ซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกกายวิภาควิทยาแห่งมหาวิทยาลัยเอดินเบิร์ก หนี้สินของชายชราที่ติดแฮร์อยู่คือ สี่ ปอนด์ แต่ร่างกายของเขานั้นกลับทำเงินให้แก่แฮร์ได้มากถึง เจ็ด ปอนด์ สิบ ชิลลิง ซึ่งมันมากกว่าที่แฮร์และเบิร์กคิดเอาไว้มาก พวกเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าการซื้อขายศพมนุษย์จะสามารถทำเงินได้อย่างมากมายและง่ายดายขนาดนี้ อีกทั้งดอกเตอร์โรเบิร์ตยังได้เน้นย้ำกับคนทั้งคู่อีกว่า เขายินดีที่จะรับซื้อศพโดยไม่จำกัดจำนวนในราคาที่สูง และไม่สนใจด้วยว่าเขาทั้งสองจะหาศพมาได้จากที่ใด หรือว่าหามาได้กี่ศพก็ตาม เขาก็พร้อมที่จะรับซื้อศพที่หามาได้ทั้งหมดเหล่านั้นอีกด้วย โดยปกติคนส่วนใหญ่มักจะประสบปัญหาที่ว่าตัวเองมีเงินน้อยเกินไป แต่แทบจะไม่มีใครที่ประสบกับปัญหาที่ว่าตนเองมีเงินมากจนเกินไปเลย แฮร์และเบิร์กก็เช่นกัน แม้ว่ารายได้จากการขายศพชายชราจะได้เงินมามาก แต่ไม่นานนักเงินจำนวนนั้นก็ถูกใช้จ่ายไปจนหมดสิ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาจึงช่วยกันคิดวางแผนที่จะหาเงินจำนวนมากด้วยวิธีการง่ายๆ โดยการที่ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากมายนัก ซึ่งคำตอบสุดท้ายที่พวกเขามีความคิดเห็นตรงกันก็คือ การนำศพไปขาย การขายศพเป็นประสบการณ์ใหม่ของพวกเขาที่สามารถหาเงินได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย แต่ในความเป็นจริง อาชีพการขโมยศพมาขายในตลาดมืด เคยมีหลายคนที่ได้ทำกันมาก่อนแล้ว จนพวกญาติๆของผู้ตายต้องเริ่มหันกันมาช่วยกันเฝ้าหลุมศพ เพื่อป้องกันไม่ให้ศพถูกขโมย ทำให้ในตอนนี้ศพใหม่ๆเริ่มที่จะหาได้ยากขึ้น และไม่สามารถที่จะไปลักลอบขโมย หรือปล้นกันมาได้ง่ายๆอีกต่อไป เมื่อความโลภเข้าครอบงำจิตใจ เบิร์กและแฮร์จึงได้มีความคิดตรงกันว่า หากการขโมยศพมันยากนัก ก็ฆ่าคนให้มันเป็นศพไปเลยย่อมเป็นเรื่องที่ง่ายกว่ามาก ดังนั้นแผนการอันชั่วร้ายของคนทั้งคู่จึงได้เริ่มต้นขึ้น โจเซฟ คือชื่อชายชราผู้เป็นเจ้าของโรงสีข้าวคนหนึ่ง ซึ่งกำลังนอนป่วยอยู่บนเตียงตามลำพังในบ้านพักของแฮร์ แฮร์และเบิร์กได้ทำทีเป็นไปเยี่ยมเยียนและพูดคุยกับเขาพร้อมๆกับมอมวิสกี้จนกระทั่งชายชราคนนี้ฟุบหลับไป จากนั้นเหยื่อก็ถูกฆ่าโดยการใช้หมอนอุดปากและจมูกจนขาดอากาศหายใจเสียชีวิต และศพนี้ก็ถูกนำไปขายต่อให้แก่ด็อกเตอร์โรเบิร์ต น็อกซ์ ด้วยราคาสูงถึง สิบ ปอนด์ ซึ่งก็คือมูลค่าของผลจากการฆาตกรรมคดีแรกของพวกเขานั่นเอง ชื่อเสียงของด็อกเตอร์โรเบิร์ต น็อกซ์ เป็นที่รู้กันและรู้จักกันดีในฐานะของอาจารย์มหาวิทยาลัยและนักกายวิภาคศาสตร์คนดังแห่งยุคที่เน้นการเรียนการสอนและการศึกษาหาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์อย่างเข้มข้น ด็อกเตอร์โรเบิร์ตปฏิเสธความเชื่อทางด้านศาสนศาสตร์ที่ไม่สมเหตุสมผลอย่างตรงไปตรงมา ทำให้เนื้อหาที่เขาถ่ายทอดจากภูมิความรู้ที่ผ่านการทดลองมาแล้วนั้นมีความสนุกและไม่น่าเบื่อจนทำให้วิชาที่เขาเป็นผู้สอนเป็นวิชายอดนิยมที่มีผู้ต้องการที่จะเข้าเรียนมากที่สุด แต่เมื่อทางสหราชอาณาจักรได้มีการออกกฎหมายในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ซึ่งมีข้อกำหนดเอาไว้ว่า ศพที่จะถูกนำมาใช้สำหรับการศึกษาหาความรู้จะต้องเป็นศพของนักโทษประหารเท่านั้น นั่นจึงทำให้ด็อกเตอร์โรเบิร์ตต้องประสบกับปัญหาการขาดแคลนศพเพื่อนำมาใช้ฝึกสอนนักศึกษาแพทย์ และจากปัญหานี้ทำให้เขาต้องยอมออกตัววิ่งเต้นให้ทางการสหราชอาณาจักรแก้ไขปัญหาอีกด้วย แต่สุดท้ายแล้วความพยายามของเขาก็ไร้ผล เพื่อที่จะทำการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์และการแพทย์ที่มีความก้าวหน้าต่อไปได้ ด็อกเตอร์โรเบิร์ตจึงได้ตัดสินใจยอมซื้อศพของผู้เสียชีวิตจากพวกนักล่าศพในราคาสูง ซึ่งคนกลุ่มนี้มักจะแอบไปขุดศพที่เพิ่งจะเสียชีวิตใหม่ๆจากสุสานมาขายให้แก่เขา โดยที่เขาจะไม่สนใจและไม่สอบถามเลยแม้แต่น้อยว่าศพแต่ละศพที่ถูกนำมาขายนั้นมีที่มาอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการซื้อขายศพกับแฮร์และเบิร์ก เขายินดีที่จะจ่ายเงินให้ราคาสูงเป็นพิเศษ เพราะด็อกเตอร์โรเบิร์ตคิดว่าเขาทั้งคู่มีความน่าเชื่อถือในฐานะนักล่าศพที่มีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก ในด้านของการเสาะแสวงหาศพที่มีความสดใหม่ หากแต่ว่าแฮร์และเบิร์กไม่ได้เป็นนักล่าศพตามที่ด็อกเตอร์โรเบิร์ตคิดไว้แต่อย่างใด เพราะสถานะที่แท้จริงของพวกเขานั้นก็คือฆาตกรต่อเนื่องนั่นเอง การก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่องโดยสองฆาตกรเกิดขึ้นตามมาอีกหลายคดี เช่น ในเดือนกุมภาพันธ์ปี พันแปดร้อยยี่สิบแปด เบิร์กและแฮร์ได้เชื้อเชิญให้เอบิเกลซิมสัน หญิงชราผู้กินเบี้ยเลี้ยงบำนาญเข้ามาพักอาศัยที่บ้านเช่า และใช้เครื่องดื่มมึนเมามอมแม่เฒ่าจนหมดสติไป จากนั้นก็ทำให้เหยื่อสิ้นลมหายใจ ตายลงไปในทันที การหลอกล่อเหยื่อมาทำการสังหารกลายเป็นธุรกิจครอบครัวของแฮร์และเบิร์กอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อภรรยาของเขาทั้งคู่ต่างก็ให้ความร่วมมือในการพาเหยื่อมาสังหารอีกด้วย โดยเฮเลนและมาร์กาเร็ตมักจะชักชวนให้หญิงโสเภณีมาที่บ้านพักเพื่อกิน ดื่ม พูดคุย และสังสรรค์กันตามประสาผู้หญิง จนเมื่อเหยื่อมีอาการเมามายจนหลับไป เวลาแห่งการสังหารโดยสองสามีฆาตกรของพวกเธอก็จะเริ่มต้นขึ้น แม้ว่าแผนการค้าศพมนุษย์เช่นนี้จะดำเนินไปได้ด้วยดี แต่ศพของเหยื่อโสเภณีที่มีชื่อว่าแมรี่แพทเทอร์สันกลับมีนักศึกษาแพทย์คนหนึ่งจำเธอได้ขึ้นมา ดังนั้นก่อนที่เรื่องจะลุกลามบานปลาย แผนการลวงโสเภณีมาสังหารจึงต้องถูกยกเลิกไปพักใหญ่ เหยื่ออีกรายของพวกเขาคือ ขอทานหญิงที่ไม่มีใครรู้จักชื่อ แต่ผู้คนในละแวกนั้นมักจะเรียกเธอว่าเอฟฟี่ อยู่ๆชาวบ้านก็ไม่มีใครได้พบเห็นตัวเธออีกเลย แต่ก็ไม่มีใครที่จะสนใจถึงการหายตัวไปของเธอมากนัก จนกระทั่งแฮร์และเบิร์กโดนเจ้าหน้าที่เข้าจับกุม และค้นพบเรื่องราวที่ได้ถูกเขียนบันทึกเอาไว้ของเบิร์ก จึงทำให้รู้ว่าการที่เอฟฟี่หายตัวไปนั้น คือการที่เธอได้ถูกลวงไปฆ่าและนำศพไปขายในราคาสิบปอนด์ หรือกับเหยื่อบางรายของพวกเขาที่ดูเหมือนว่าน่าจะทำการสังหารได้โดยง่ายๆ แต่กลับต้องกลายเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก เช่น กรณีเหยื่อหญิงชราที่มีหลานชายหูหนวกเป็นใบ้ ในตอนแรก แฮร์และเบิร์กเลือกหญิงชราเป็นเหยื่อ แต่จะปล่อยหลานชายเป็นใบ้ไป เพราะคิดว่าหลานใบ้ของเธอคงไม่สามารถที่จะนำเรื่องที่ได้รู้ได้เห็นไปบอกต่อใครต่อใครได้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าการสื่อสารด้วยวิธีอื่นๆจะเป็นไปไม่ได้ ซึ่งปรากฏว่าเด็กใบ้ออกอาการโวยวายและพยายามที่จะสื่อสารด้วยกิริยาท่าทาง จนเบิร์กเห็นว่าหากปล่อยเด็กคนนี้ให้มีชีวิตต่อไป ก็อาจจะทำให้เดือดร้อนในอนาคตได้ เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะฆ่าเด็กชายและยัดใส่ถังเพื่อที่จะนำไปทิ้งอีกด้วย การเลือกเหยื่อที่ไร้ญาติหรือเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจ ทำให้งานของแฮร์และเบิร์กดำเนินไปได้อย่างราบรื่นโดยไม่เกิดคดีความ ทำให้พวกเขาเริ่มมีความประมาท แฮร์และเบิร์กลงมือฆ่าคนถี่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะความโลภที่อยากจะได้เงินจำนวนมากๆ แต่หารู้ไม่ว่าแท้ที่จริงคดีความนั้นเริ่มต้นขึ้นแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับรายงานเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับหญิงชราที่อาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านพัก เธอมีชื่อว่าเด็ตตี้ ศพของเธอถูกพบโดยสองสามีภรรยาตระกูลเรซซิ่ง ซึ่งเป็นคนรับจ้างทำความสะอาดบ้านให้แก่หญิงชรา โดยเกรซพบว่ามีบางสิ่งบางอย่างภายในบ้านที่ดูผิดปกติไป อีกทั้งยังมีรอยเลือดกองใหญ่ปรากฏอยู่บนที่นอน จนกระทั่งได้เหลือบไปเห็นว่ามีแขนข้างหนึ่งแข็งทื่ออยู่ใต้โซฟา และนั่นก็คือท่อนแขนที่ถูกตัดออกมาจากศพของนางเด็ตตี้ หญิงชราที่ได้เสียชีวิตมาแล้วข้ามคืน ด้วยความตกใจ สองสามีภรรยาจึงได้ทิ้งร่างของหญิงชราไว้เช่นนั้น แล้วรีบไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที เมื่อเฮเลนและมาร์กาเร็ตรู้ข่าวว่ามีคนไปแจ้งความถึงการพบศพของเด็ตตี้ พวกเธอก็รีบเอาข่าวนี้ไปเตือนให้แฮร์และเบิร์กหลบหนีไปก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสืบสาวมาถึงตัว แต่เพราะความประมาทของแฮร์และเบิร์กที่ไม่เคยมีกรณีฆาตกรรมคดีใดถูกโยงมาจนถึงตัวพวกเขาได้ ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะไม่หลบหนี เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนเพื่อนบ้านของเด็ตตี้หลายคน และจากการสืบสวนอย่างละเอียดก็มีข้อมูลชี้ว่าก่อนที่หญิงชราจะสิ้นใจ มีคนพบเห็นเธออยู่กับแฮร์และเบิร์กเป็นคนสุดท้าย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมุ่งหน้าไปหาคนทั้งคู่เพื่อสอบปากคำ แล้วจากนั้นก็ตรงไปหาด็อกเตอร์โรเบิร์ต น็อกซ์เพื่อค้นหาหลักฐานบางอย่างจากสมมติฐานที่คาดการเอาไว้ และที่ห้องผ่าตัด พวกตำรวจก็ค้นพบร่างของเด็ตตี้ตามที่ได้ตั้งข้อสมมติฐานเอาไว้จริงๆ การค้นพบศพและชันสูตรผลของหญิงชราได้ข้อสรุปว่าเป็นการเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ และตำรวจก็มั่นใจว่าแฮร์และเบิร์กคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเหตุการณ์ฆาตกรรมในครั้งนี้ ดังนั้นจึงได้ทำการจับกุมตัวชายทั้งสองคนและภรรยาของพวกเขาเอาไว้ แม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเชื่อมั่นว่าแฮร์และเบิร์กคือฆาตกรต่อเนื่อง โดยมีภรรยาทั้งสองเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แต่อย่างไรก็ตาม คำให้การลอยๆ กับหลักฐานเล็กๆ น้อยๆ เท่าที่มีอยู่ ยังมีน้ำหนักไม่เพียงพอที่จะดำเนินคดีกับพวกเขาได้ ในเวลานี้กุญแจดอกสำคัญที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการมากที่สุด คือพยานที่เห็นเหตุการณ์ฆาตกรรม ซึ่งจากรูปแบบการวางแผนของแฮร์และเบิร์กที่มีความรอบคอบรัดกุม ทำให้การค้นพบพยานจึงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ใครจะคาดคิดว่าพยานผู้เห็นเหตุการณ์คนสำคัญที่สุดที่ตำรวจพยายามควานหาตัวจะอยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อมมือ ซึ่งพยานคนนั้นก็คือวิลเลียมแฮร์นั่นเอง วิลเลียมแฮร์ยอมทรยศหักหลังเพื่อน เพราะความวิตกจริตหลังจากการถูกจับกุมตัว เขาเกิดความเกรงกลัวความผิดที่มีโทษถึงประหารชีวิต ดังนั้นเขาจึงได้เสนอเงื่อนไขว่า หากตำรวจกันตัวเขาเป็นพยานและยอมปล่อยตัวเขาไป เขาจะยินยอมสารภาพความจริงทุกอย่าง เมื่อตำรวจตอบรับเงื่อนไขข้อเสนอ แฮร์จึงได้สารภาพพร้อมกับโยนความผิดไปให้เบิร์กเพียงคนเดียว และนั่นก็ส่งผลให้วิลเลียมเบิร์กต้องถูกตำรวจพิพากษาให้ได้รับโทษประหารชีวิตเมื่อเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ส่วนคนอื่นๆที่เหลือไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมแฮร์ เฮเลน และมาร์กาเร็ต ภรรยาของเบิร์ก รวมไปถึงด็อกเตอร์โรเบิร์ต น็อกซ์ ทุกคนต่างรอดพ้นความผิด เนื่องจากไม่มีหลักฐานเพียงพอสำหรับดำเนินคดี วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า คือวันประหารชีวิตของเบิร์ก ว่ากันว่าเขารู้สึกย่ำแย่กับสิ่งที่ได้กระทำลงไป แต่ที่ทำให้รู้สึกแย่ไปยิ่งกว่านั้นก็คือ เขาโกรธเคืองด็อกเตอร์โรเบิร์ต ทั้งที่ยังจ่ายเงินค่าศพให้แก่เขาไม่ครบ ซึ่งเงินก้อนนั้นมากพอที่จะสามารถซื้อเสื้อโค้ทดีๆสักตัวสำหรับใส่เอาไว้ในวันประหารได้ เบิร์กต้องตายอย่างทุกข์ทรมานจากการถูกแขวนคอ ท่ามกลางสายตาผู้คนที่เข้ามารอชมการประหารกันอย่างเนืองแน่น ในขณะที่กำลังถูกแขวนคอ เบิร์กเขายังไม่ตายในทันที แต่กลับสิ้นลมหายใจได้ช้ากว่าที่ควร อาจจะเป็นเนื่องจากสายรัดคอมีขนาดสั้นเกินไป หลังจากการประหารชีวิตเบิร์กเสร็จสิ้นไป เฮเลนภรรยาของเบิร์กก็ต้องหลบหนีอย่างหัวซุกหัวซุนไปต่างประเทศ เนื่องจากเธอโดนชาวบ้านที่โกรธแค้นจะเข้ามารุมจับเธอแขวนคอ ซึ่งลือกันว่าเฮเลนได้หลบหนีไปอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียและเสียชีวิตในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ส่วนมาร์กาเร็ตภรรยาของแฮร์ก็ไม่ได้แตกต่างกันนัก เธอได้รับแรงกดดันจากชาวบ้านจนต้องอพยพไปอยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์ แล้วจากนั้นก็ไม่มีใครได้รู้ข่าวหรือพบเห็นเธออีกเลย สำหรับด็อกเตอร์โรเบิร์ต อาจารย์แพทย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นผู้รับซื้อศพนั้น เขาถูกไล่ออกจากตำแหน่งหน้าที่การงาน อีกทั้งก็ยังไม่มีมหาวิทยาลัยไหนๆที่จะยอมรับเขาเข้าทำงานอีกเลย ชื่อเสียง ความศรัทธา ที่ด็อกเตอร์โรเบิร์ตเคยได้รับ และสั่งสมมาอย่างยาวนานหลายปี ต้องมาพังทลายลงไปจนหมดสิ้น ทำให้เขาต้องเก็บตัวเงียบ แล้วย้ายหนีไปทำงานในโรงพยาบาลมะเร็งแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอน กระทั่งได้เสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง หลังจากที่วิลเลียมแฮร์ได้ถูกปล่อยตัวในเดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า เขาก็ได้หายตัวไป และก็ไม่มีใครได้พบเห็นเขาอีกเลย แต่อย่างไรก็ตาม ลือกันว่ามีผู้พบเห็นแฮร์หลับนอนอยู่ข้างถนนในกรุงลอนดอนในสภาพของชายขอทานตาบอด คดีฆาตกรรมต่อเนื่องอันโด่งดังของแฮร์และเบิร์ก ส่งผลให้มีการแก้ไขกฎหมายในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง โดยกฎหมายใหม่นั้นช่วยเอื้อประโยชน์ให้แก่การหาศพเพื่อการศึกษาวิจัยทางด้านการแพทย์ได้อย่างสะดวกและง่ายดายยิ่งขึ้น เพื่อหยุดยั้งอาชีพนักล่าศพที่พยายามจะลักลอบขโมยศพมาขายจนถึงกับต้องฆ่าต้องแกล้งกันเกิดขึ้น นอกจากเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องของแฮร์และเบิร์ก ก็ยังได้ถูกนำมาสร้างเป็นละครเวทีและภาพยนตร์อีกหลายครั้ง โดยจะมีการดัดแปลงแต่งเติมเรื่องราวให้มีสีสันและเข้มข้นยิ่งยิ่งขึ้นไป